ทำไมนะ นอนเต็มที่ก็แล้วแต่ตื่นมาไม่สดชื่น ว่าคุณกำลังนอนใต้คานอยู่หรือเปล่านะ
Homeday.
เตียงคือพื้นที่ไว้ reset พลัง แต่ถ้าเตียงคุณอยู่ใต้คางเนี่ย พลังที่ควรจะไหลลื่น ก็จะถูกกดทับแบบหนักมาก หนึ่ง คานเนี่ยเท่ากับพลังกดทับโดยตรงเลยนะ ในทางฮวงจุ้ยคานคือพลังหนัก พออยู่ตรงหัวเตียงหรือกลางลำตัว มันก็จะกดพลังตั้งแต่ตอนนอนเลย ผลคือตื่นมาหนักตัว หนักหัว มึนง่ายแล้วก็เพลียเร็วด้วย สอง พลังหยุดไหลนี่ก็เท่ากับสมองช้านะ การนอนใต้คานทำให้พลังไม่เดิน สมองจะตื่นแบบไม่เต็มที่ เลยรู้สึกว่าทั้งวันเนี่ยขี้เกียจแบบอารมณ์แกว่งง่ายมาก และอย่างสุดท้าย คานอยู่กลางเตียงก็เท่ากับความสัมพันธ์ชะงัก เพราะคานตรงกลางเนี่ยคือพลังแบ่ง เหมือนพลังถูกตัดครึ่ง ความอบอุ่นไม่ค่อยต่อเนื่องในแบบที่ควรจะเป็น วิธีแก้ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องทุบนะ คือ หนึ่ง ขยับเตียงออกจากใต้คาน หรือดึงหัวเตียงไม่ให้อยู่ใต้คานตรงๆนะ จะใช้หัวเตียงสูงบวกกับไฟอุ่นๆก็ช่วยพยุงพลังได้ดีเหมือนกัน และที่สำคัญอย่าวางของอะไรที่มันดูแบบทึบๆมืดๆนะ โดยเฉพาะของแหลมมีคมเนี่ยห้ามไว้โดยเด็ดขาดเลยแหละ แค่ขยับไม่กี่เซนก็เปลี่ยนพลังได้เลยนะ
Homeday.